น่าชื่นใจสุดๆ คนสนิทอ๋อมอรรคพันธ์เผยอาการป่วยตอนนี้ดีขึ้นมาก น่าชื่นใจสุดๆ คนสนิทอ๋อมอรรคพันธ์เผยอาการป่วยตอนนี้ดีขึ้นมาก ก่อนหน้านี้หลายคนพากันส่งกำลังใจให้หนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์แบบรัวๆ เพราะเจ้าตัวกำลังเข้ารับการรักษาอาการป่วยมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจ ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวดีให้ทุกคนได้ชื่นใจ เมื่อล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านกีตาร์สิริพิษซึ่งเป็นพี่สาวคนสนิทของอ๋อมอรรคพันธ์ได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยของน้องชายอ๋อมอรรคพันธ์ผ่านไลฟ์สดของตัวเอง โดยกีตาร์สิริพิษเผยว่า อาการป่วยของอ๋อมตอนนี้โอเค สุขภาพดีขึ้นมากๆ สดชื่นขึ้นตามลำดับ ซึ่งหลังจากนี้ตัวเองจะพยายามบิ้วและขอร้องอ๋อมให้มาเล่นละครในปีหน้า คาดว่าไม่ใช่ปีหน้าก็ปีถัดไป รอให้อ๋อมมา confirm อีกที พร้อมฝากขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เป็นห่วงพี่อ๋อม และคิดว่าอีกไม่นานประมาณปีหรือสองปี อ๋อมคงได้กลับมาร่วมเล่นละครกับช่องเจ็ดเหมือนเดิม